ตามหลักฐานตามข้อมูลที่ตำรวจมีนะตอนนี้เนี่ยสรุปได้แล้วหรือยังว่ากำนันนกเป็นคนที่สั่งการให้นายหน่องท่าผามายิงสารวัตรสิวจนกระทั่งเสียชีวิต
อืม
คือตำรวจเนี่ยบอกว่าตอนนี้มีหลักฐานมากพอสมควร แต่ที่สังคมสงสัยคือที่บอกว่ามีมาก
อืม
มากพอที่จะเอาผิดโทษสถานหนัก คือถึงขั้นประหารชีวิตได้หรือเปล่านะคะ คงต้องย้อนกลับไปดูค่ะข้อมูลที่เปิดเผยออกมาจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ซึ่งท่านก็เปิดเผยข้อมูลอ้างอิงจากกล้องวงจรปิดที่บ้านของกำนันนก เผยให้เห็นพฤติกรรมของคนในงานโดยเฉพาะตัวกำนันนกเอง ซึ่งพบว่าเป็นคนปิดสวิตช์กล้องวงจรปิดตัวสำคัญด้วยตัวเองค่ะ แต่เป็นการปิดเอาไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะมีงานเลี้ยง คือประมาณ สิบโมงสิบหกนาทีของวันที่เกิดเหตุ สันนิษฐานว่านี่คือการกระทำเพื่อเป็นการเตรียมไว้สำหรับงานเลี้ยง อาจจะมีคนไปเตือนนะคะว่ากล้องตัวนี้มันหันไปทางโต๊ะที่จัดงานเลี้ยงพอดี นั่นทำให้ภายในงานเราเลยไม่เห็นภาพในจังหวะที่เกิดเหตุที่หันไปทางโต๊ะโต๊ะจัดเลี้ยง
อืม
ตำรวจให้ข้อมูลอย่างนี้นะคะว่ามีกล้องวงจรปิดอีกตัวที่บันทึกภาพจังหวะที่กำนันนกเขาเข้าไปในห้องเซิร์ฟเวอร์ในเวลาดังกล่าว แล้วกล้องก็หยุดทำงาน ถึงแม้ว่ากล้องวงจรปิดที่ส่องมาบริเวณโต๊ะเกิดเหตุจะไม่สามารถบันทึกเหตุการณ์ดังกล่าวได้ แต่ว่ารองโจ๊กเนี่ยยืนยันนะคะว่ามีพยานที่ยืนยันว่าภายในงานมีการโต้เถียงกันระหว่างตัวกำนันนกกับสารวัตรสิว ซึ่งมีมูลเหตุจากสามปัจจัยก็คือความไม่พอใจเรื่องอาการบรรทุกน้ำหนักเกิน การขอตำแหน่งให้ญาติรวมไปถึงมีการดวลเหล้ากันภายในงานด้วย ก่อนที่กำนันนกจะออกมาคุยกับนายหน่อง แล้วก็เป็นคนส่งสัญญาณให้ยิงเอง นอกจากนี้ค่ะ ไปดูกล้องวงจรปิดตัวอื่นๆที่บันทึกภาพก่อนเกิดเหตุจะเห็นว่ามีการเคลียร์พื้นที่ให้คนแก่เนี่ยออกไปก่อน
ค่ะ
เราย้อนกลับไปฟังเสียงบิ๊กโจ๊กเล่าตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
กล้องวงจรปิดมันมีมากกว่านี้นะครับนะก่อนจะมีการยิงกันนะผม ไม่ได้ให้ดูภาพแล้วกันนะครับก็มีการเคลียร์ เอาคนแก่เนี่ยออกไปก่อน นะครับให้เดินออกไปก่อนนะครับแล้วก็มีการเปิดทาง รถต่างๆเพื่อเตรียมออกนะครับนะเพราะฉะนั้น ไอ้วิธีการแบบนี้นะครับมันก็คือการรู้แล้วว่าจะต้องมีการยิง นะครับแล้วตัวกำนันก็ออกมาคุยกับ นายหน่อง นะครับก่อนที่จะมีการยิง นะครับแล้วอีกอย่างกำนันก็เป็นคนส่งสัญญาณซึ่งวันนี้พยานฐานถ้ารองเนี่ยก็สอบไว้ชัดเจน
นี่ท่านยืนยันหลักฐานชัดเจนนะคะ ในขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชพูดถึงคดีนี้ว่าตำรวจยังต้องสืบหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อที่จะเอาผิดกำนันนกให้ได้มากที่สุด เพราะนี่เป็นการกระทำที่อุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมาย ส่วนกล้องวงจรปิดที่ยังกู้ได้ไม่ครบนะคะพลตำรวจโทจิรภพยืนยันว่าหลักฐานที่มีอยู่นะตอนนี้แน่นหนาพอที่จะบ่งชี้ได้ว่ากำนันนกสั่งการให้นายหน่องยิงสารวัตรสิวโดยเฉพาะคำให้การของพยานที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็พยานแวดล้อมรวมไปถึงพฤติกรรมการทำลายหลักฐานหรือว่าเจตนาของผู้ก่อเหตุรวมถึงมูลเหตุแรงจูงใจแล้วก็พยานอื่นๆอีกมากที่เป็นองค์ประกอบสำคัญทางคดีตรงนี้ค่ะทั้งหมดสามารถที่จะเอาผิดกับกำนันนกให้ได้รับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตได้นอกจากนี้ก็ได้กำชับให้ชุดคลี่คลายคดีเร่งขยายผลตรวจสอบเครือข่ายธุรกิจของกำนันนกไปดูทุกกิจการเลยค่ะที่เกี่ยวข้องกับการหัวประมูลโครงการก่อสร้างต่างๆมีการเสียภาษีถูกต้องหรือเปล่ารวมไปถึงจะได้ตรวจสอบทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดว่ามีที่มาที่ไปยังไงซึ่งขณะนี้พอจะมีข้อมูลพยานหลักฐานบ้างแล้วนะคะแต่ว่าท่านบอกต้องใช้เวลาในการตรวจสอบแล้วก็ขยายผลอีกสักระยะหนึ่ง
ค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะก็จะให้ตำรวจสอบสวนกลางรวบรวมหลักฐานแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลในจังหวัดนครปฐมทั้งหมดเพื่อเตรียมเปิดปฏิบัติการปราบอิทธิพลแบบถอนรากถอนโคนต่อไปค่ะ
ค่ะ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย